ผมคิดว่าคงมีหลายๆคนนะครับเคยมีอาการผีอำนะครับหรือว่าบางครั้งมีความรู้สึกว่าตอนช่วงที่เรากำลังจะนอนหลับเนี่ยเราเห็นอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่อยู่ตรงนั้นหรือว่าเรารู้สึกว่ามีความรู้สึกแปลกๆนะครับมีอะไรมาโดนตัวเราหรือว่ารู้สึกว่า เราได้ยินเสียง บางครั้งได้กลิ่นเลยด้วยซ้ำไปนะครับในช่วงตอนช่วงที่เรากำลังนอนนะครับคือพวกนี้เนี่ยมันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะครับอันนี้ก็คือจะพูดเกี่ยวข้องกับอะไรที่ต่างไปจากทุกๆครั้งที่เคยพูดมานะครับก็เดี๋ยวลองฟังกันนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนิยวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องว่าเราจะเข้าใจเรื่องผีอำหรือว่าในแง่ของการที่เรามีอาการหลอนหรือว่าเราเห็นสิ่งต่างๆหรือรู้สึกถึงสิ่งต่างๆในช่วงก่อนที่เราจะนอนเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันเกิดได้ยังไงก่อนอื่นเราต้องเข้าใจขั้นตอนของการนอนหลับก่อนนะครับเราแบ่งง่ายๆก็คือที่คนรู้ทั่วๆไปนะฮะคือขั้นแรกก็คือมีการนอนหลับที่ไม่ได้ฝันนะครับ หรือเรียกว่า non REM sleep นะครับหรืออันที่2ก็คือช่วงที่เรามีอาการฝันหรือคือช่วง REM sleep คือภาษาอังกฤษเนี่ยย่อมาจากคำว่า rapid eye movement หมายความว่าเราจะมีการกรอกตาในช่วงเวลาที่เราหลับที่ฝันนะฮะ เวลาที่เราหลับฝันเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันเพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้ว่าเรามีการออกท่าทางในเวลากลางคืนเช่นว่าถ้าเราฝันว่าเรากำลังวิ่งแล้วเรากระโดดอะไรอยู่แล้วกลางคืนว่าถ้าเราออกท่าทางเนี่ย เราอาจจะวิ่งออกจากเตียงเราไปชนประตูตกตึกหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับทั้งนั้นร่างกายก็จะมีกลไกอันหนึ่งซึ่งทำให้ร่างกายทั้งหมดเนี่ยเกือบทั้งหมดเป็นอัมพาตนะฮะคือไม่มีการเคลื่อนไหวในช่วงที่เรากำลังฝันอยู่นะครับ อย่างที่2ก็คือว่าอาจจะมีการที่กล้ามเนื้อบางอย่างที่สำคัญเนี่ยยังทำงานอยู่ก็คือกล้ามเนื้อในการหายใจนะครับแล้วก็อาจจะมีกล้ามเนื้อเล็กๆมัดบางมัดเช่นกล้ามเนื้อลูกตาหรือกล้ามเนื้อปลายเท้าปลายมืออะไรพวกนี้อาจจะยังพอทำงานได้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะคือเป็นอัมพาตหมดในช่วงที่เราหลับฝันเพื่อป้องกันอันตรายอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ทีนี้เวลาที่คนเราหลับเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการซ้อนทับของช่วงที่เรากำลังหลับแล้วก็ช่วงที่เรากำลังหลับโดยเฉพาะช่วงหลับฝันนะครับซ้อนกับช่วงที่เรากำลังตื่นเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกปนกันคือว่าช่วงนั้นเนี่ยเราเหมือนมีว่าเรารู้ตัวอยู่นะครับว่าเรากำลังมีสติรู้ตัวว่ารอบๆเราเกิดอะไรขึ้นก็คือเป็นภาวะตื่นอยู่นะครับแต่ว่ามันมีภาวะซ้อนของการนอนหลับชนิด REM sleep หรือชนิดหลับฝันเนี่ยมาอยู่ในบริเวณนั้นด้วยซึ่งมีผลที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวก็คือว่าเราอาจจะเห็นได้ยินหรือทุกอย่างเนี่ยเหมือนเราฝันอยู่แต่เรายังรู้ตัวนะครับปัญหาคือเราขยับไม่ได้นะฮะเพราะว่าเนื่องจากกลไกการฝันเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราขยับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ ก็จะเป็นอาการหนึ่งซึ่งทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถอธิบายได้ว่าผีอำเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ คือบางทีเราจะรู้ตัวเลยว่าเฮ้ยเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถขยับตัวได้เลย เพราะว่าเป็นผลของไอตัวการหลับฝันหรือ REM sleep ซึ่งยังทำงานอยู่นะครับต่อเนื่องนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำงานได้ลดลง กล้ามเนื้อหายใจเนี่ยมันก็จะทำงานได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะลดลงกว่าปกติ ดังนั้นเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรกดทับหน้าอกนะครับ เหมือนมีอะไรนั่งทับ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเขาถึงเรียกว่าผีอำหรือมีอะไรมานั่งทับของหน้าอกเรานะฮะเวลาที่เราเกิดอาการนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นการที่การหลับฝันเนี่ยมันดำเนินต่อเนื่องมานะครับ เป็นความเป็นปกติบ้างบางอย่างนะครับ ก็จะเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้นะฮะทีนี้ เวลาที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยหลายๆคนก็จะมีอาจจะยังมีการหลับฝันที่ต่อเนื่องก็คือว่าแทนที่เราจะแค่รู้สึกว่าเราขยับตัวไม่ได้เนี่ยบางครั้งเราอาจจะเห็นได้ยิน หรือรู้สึกเลยว่ามันมีอะไรอย่างอื่นมา ซึ่งมันเป็นการฝันซึ่งซ้อนขึ้นมาในภาวะความเป็นจริงที่เรารู้สึกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอธิบายอย่างหนึ่งนะครับ อีกภาวะหนึ่งคือ อาจจะมีหลายๆท่านคงเคยได้ยินว่าเอ๊ะทำไมเรา บางครั้งไปนอนที่แปลกๆหรือไปต่างจังหวัดไปนอนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ในช่วงก่อนที่เราจะหลับเนี่ยกำลังเคลิ้มหลับเลย เหมือนมีอะไรมายืนปลายเตียงเหมือนมีเสียงเรียกบางอย่างแต่เราตื่น แต่เราก็ยังรู้ตัวอยู่ว่าเรายังไม่ได้หลับจริงๆนะครับมีเสียงเรียกหรือบางคนรู้สึกเหมือนมีอะไรมาจับเท้า มีอะไรไต่ตามตัวหรือบางครั้งเราได้กลิ่นเลยด้วยซ้ำไปนะครับซึ่ง พวกนี้เนี่ย ก็เป็นอาการอย่างหนึ่งก็คือการที่อาการหลับฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นรวดเร็วแล้วก็ซ้อนเข้ามา ในช่วงที่เราตื่นอยู่นะครับทำให้เราเริ่มมีอาการแบบนี้เรารู้สึกเหมือนว่าเรากำลังตื่นอยู่แต่ว่าอาการหลับฝันเนี่ยมันเข้ามาซ้อนทำให้เรามีความรู้สึกและเห็นสิ่งต่างๆตามที่สิ่งที่เราฝันนะครับ ถามว่าความเสี่ยงหรือว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามี อาการแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็โดยทั่วๆไปเนี่ยอาการพวกนี้ไม่อันตรายอะไรนะครับไม่ได้ทำให้คนเสียชีวิตแต่อย่างใดแล้วก็เวลาที่เป็นผีอำอะไรพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะหายได้เองในช่วงเวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ถ้าเรารู้ทันมันก่อนก็คือเราต้องอย่าไปตื่นเต้นตกใจกับมันเพราะถ้าเรายิ่งตื่นเต้นตกใจเนี่ยเราอาจจะมีความกลัวมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งภาวะนี้โดยตัวมันเองเวลาเราขยับไม่ได้เนี่ยก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ทำให้มันเป็นมากขึ้นเนี่ยก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้การหลับฝันเนี่ย มันมากกว่าปกตินะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคนที่ได้สิ่งที่ ทำให้เราไม่ฝันมานานๆแล้วก็หยุดสิ่งนั้นทันทีทันใดนะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้านะฮะเบียร์อะไรพวกนี้หรือว่าการสูบบุหรี่บางทีก็ช่วยทำให้ภาวะนี้มันเป็นรุนแรงมากขึ้นได้ถ้าเราหยุดมันกระทันหันเนี่ยบางทีมันเกิดอาการพวกนี้ขึ้นมานะครับหรือว่าบางคนทานยาซึมเศร้าบางชนิด ยาลดความดันสูงบางชนิดนะครับเวลาที่เราหยุดยาเนี่ยอาการพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นมาได้ทำให้เรามีการฝันยิ่งเยอะขึ้นนะครับคนที่ฝันยิ่งเยอะขึ้นก็โอกาสเกิดภาวะผีอำหรือว่าการที่มีการหลอนในช่วงเวลาที่เรากำลังจะเข้านอนเคลิ้มหลับเนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ต่อมาก็คือ บางคนเนี่ยไม่ได้รับการพักผ่อนมาเป็นเวลานานๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าอยู่เวร ไม่ได้นอนมานานๆเลยนะครับ หรือว่าบางครั้งโดนปลุกทำกะกลางคืน นอนไม่เป็นเวลานะฮะ หรือว่ามีโรคการนอนหลับต่างๆนะครับ ทำให้นอนหลับไม่เพียงพอนะครับ เวลาวันไหนก็แล้วแต่ที่เรามีโอกาสพักผ่อนแล้วนอนได้เพียงพอเนี่ย ร่างกายมันจะชดเชย แต่ว่าสิ่งที่มันจะชดเชยก็คือมีการหลับฝันที่มันสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีอาการหลับฝันที่มากขึ้นกว่าปกติเนี่ยโอกาสเกิดภาวะดังกล่าวก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ เวลาที่เราหลับฝันเนี่ย โดยทั่วๆไปเวลาคนปกตินอนเนี่ยมันจะเริ่มจากหลับไม่ฝันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆหลับลึกลงไปเรื่อยๆ พอถึงขั้นสุดท้ายปุ๊บก็จะกลายเป็นหลับฝันนะครับพอฝันสักพักหนึ่งก็จะกลับมาเป็นช่วงไม่ฝันใหม่ จะเป็นวัฏจักรแบบนี้ตลอดทั้งคืนประมาณสัก 5 วัฏจักรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วประมาณ 5 ครั้งทำสำหรับคนที่นอนประมาณ 7-8 ชั่วโมงก็จะมีภาวะนี้ส่วนใหญ่ประมาณ 5 ครั้ง ทีนี้ปัญหาของคนที่มีภาวะ การหลับฝันที่เป็นมากกว่าปกติเนี่ยหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า REM rebound นะก็คือ ภาวะหลับฝันที่โดนกดไว้ด้วยเหตุต่างๆที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นเนี่ยแล้วเหตุพวกนั้นมันหายไปนะครับ ก็หลับฝันก็จะเยอะขึ้นมากเลยนะครับก็เรียกว่า REM rebound พวกนี้เวลามันกลับมาเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เริ่มต้นด้วยการ หลับแบบไม่ฝันก่อน หรือว่าอาจจะมีหลับแบบไม่ฝันแต่มันสั้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เข้าสู่การหลับฝันเลยทันที จึงทำให้เรามีภาวะที่เรารู้สึกอะไรแปลกๆในช่วงเวลาก่อนที่เราจะเข้านอนนะครับเคลิ้มหลับพวกนี้อาจจะเห็นอะไรบางอย่างเห็นอะไรพวกนี้แล้วยิ่งคนหลายๆคน คนไหนที่มีความเครียดเยอะๆนะครับคิดอะไรหลายๆอย่างเยอะๆอยู่ในหัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคิดที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวหรือที่เรียกว่า subconscious thinking นะครับก็คือว่าเราอาจจะคิดอะไรสักอย่างอยู่ละแต่เราไม่ได้เอามาใส่ใจมากนะครับอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราพวกนี้มันจะโผล่ออกมาในช่วงที่เราฝันได้นะครับแล้วถ้ามันโผล่ออกมาในช่วงที่เรากำลังเกิดอาการพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการน่ากลัวต่างๆนะครับเช่นบางคน อาจจะรู้แต่เนี่ยไปนอนต่างจังหวัดไม่ได้คิดอะไรมากแต่ก็มีความเคยดูทีวีมาว่าเอ๊ะมันมีผีมีอะไรอย่างเงี้ยเราไปนอนที่ที่แปลกพวกนี้อาจจะเจออะไรหรือเปล่าบางทีไปเดินไปถึงตรงนู้นอาจจะเจอสิ่งที่กระตุ้นเช่นเราอาจจะเห็น คนเล่าเรื่องพวกนี้ดูในทีวีมีศาลพระภูมิมีพระมีอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทำให้ผูกเรื่องกันแล้วก็เข้าสู่ในช่วงของ subconscious หรือเป็นช่วงที่ เป็นการคิดของเราที่ในช่วงที่เราไม่ได้มีสติสำนึกนะฮะแล้วเราไม่ได้รู้สึกตัวถึงว่าเราคิดเรื่องพวกนี้อยู่ อาการพวกนี้มันก็ไปปรากฏในฝันของเราได้นะครับแล้วถ้าฝันเราเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรากำลังเคลิ้มหลับเลยทันทีเนี่ยก็มีอาการดังกล่าวขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าสมมุติว่าเรามีอาการพวกนี้ขึ้นมาแล้วเราแก้ยังไงนะฮะเวลาที่ คนเราเนี่ย มีอาการผีอำนะฮะบางอย่าง อันนี้ต้องแยกมา2ภาวะนะครับ ภาวะแรกก็คือในช่วงที่เราหลับกำลังจะหลับเนี่ยแล้วเกิดอาการพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะในช่วงที่เวลาที่เรากำลังจะตื่นแล้วเรารู้สึกเหมือนผีอำพวกนี้เนี่ยวิธีแรกนะฮะ พยายามบอกตัวเองเลยว่าอย่าเพิ่งตกใจอะไรคิดให้คิดภาพอะไรที่มันดูสงบดูสวยงามพักผ่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วเวลาเราขยับเนี่ยอย่าพยายามขยับตัวทั้งตัวเพราะว่ามันจะทำไม่ได้แล้วจะยิ่งทำให้เราตกใจมากขึ้นนะครับพยายามขยับตรงบริเวณปลายนิ้วก่อนปลายนิ้วปลายเท้านะฮะค่อยๆมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มขยับมัดจะใหญ่ขึ้นได้เองนะครับแล้วก็จะหายเองได้นะฮะ คนส่วนมากเนี่ยภาวะพวกนี้ก็เจอได้ อาจจะครั้งสองครั้งในรอบหลายๆปีเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเราเป็นบ่อยๆเลยเป็นมากๆนะฮะนอนทีไรก็มีหลอนมีเห็นโน่นเห็นนี่นะฮะหรือว่าเวลาช่วงที่เราตื่นบางทีก็เห็นบางทีก็มีผีอำบ่อยๆนะครับร่วมกับในช่วงเวลาที่เราตื่นเนี่ยมีอาการง่วงเหงาหาวนอนง่ายมากเลยอยู่ๆก็หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าบางครั้งอยู่ๆก็ ร่างกายมันอ่อนปวกเปียกไปเลยโดยเฉพาะเวลาที่เรามีการกระตุ้นทางด้านจิตใจมากๆเช่นเรามีเรื่องตลกขำขันอะไรมากๆเลยอยู่ๆมันหมดแรงไปเลยเข่าอ่อนอะไรเงี้ยพวกนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นโรคกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่า narcolepsy นะครับซึ่งจะได้พูดในครั้งต่อไปนะฮะถ้ามีอาการแบบนี้บ่อยๆเนี่ยควรจะต้องไปตรวจกับแพทย์เพราะว่ามันมีวิธีรักษานะครับ ก็หวังว่านี่คงจะ ให้ความรู้ความเข้าใจในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ว่าสามารถอธิบายเรื่องของอาการผีอำหรือเรื่องของการที่เห็นผีเห็นอะไรในช่วงเวลาที่เราเคลิ้มหลับเนี่ย หลายๆท่านคงอาจจะสงสัยว่า <laughs> วิทยาศาสตร์ไม่น่าอธิบายอะไรพวกนี้ได้แต่ว่าจริงๆมันมีคำอธิบายอยู่นะครับหวังว่าวันนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะครับใครมีคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งไว้ข้างล่างได้นะครับเคยประสบพบเจอภาวะนี้หรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณมากครับ